สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรารายการ
กระบะสตูดิโอครับสตูดิโอบนกระบะที่ไม่ได้พาคุณไปที่ไหนสักที่ครับเพราะเราไม่มีเงินเติมน้ำมันนั่นเองนะครับผม
กระบะสตูดิโอ เติมน้ำมัน แปลวอ่ะ
วันนี้เราก็มาใน EP ที่
11นะครับผม
ครับผม
หลังจากที่เรา
เราอัด EP ที่ 10 ไป
EP 10 เมื่อกี้ไป spoil เซิร์ม2สยองขวัญน้องมิวสิกน่ารัก
ใช่ครับผม
นะครับ ไปเล่นแล้วทีนี้เราคอแห้งนะฮะเรา
ก็เลยมาเซเว่นเซเว่นลึกลับหน่อยนะครับเซเว่นในหมู่บ้านแล้วของในหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง
spoil กันไปเกือบชั่วโมง ครับผม แล้วก็นั่งกันหน้าเซเว่นนี่แหละเมื่อกี้
ใช่แล้ว
เข้าไปหาซื้อน้ำกิน
เราก็เดินกันไปหาซื้อน้ำกินครับเดินไปเดินมาครับไปเจอกับสิ่งนี้ครับผมนี่ครับนมครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผมโอ้โห
เจออะไร
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหอันนี้คือตื่นเต้นมากครับพอเจอปุ๊บเราก็รีบออกมาทำเลยแบบไม่ได้กิน่อะไรเลย
ใช
คือเมื่อกี้พี่ชายผมนะครับเหมือนเขาเจอเหมือนเขาตื่นเต้นขนาดเหมือนเขาเจอแฟนครั้งแรกครับ อารมณ์เหมือนกับแบบผู้หญิงคนที่ถูกใจไงนี่ครับผมเราเจอกับตัวนี้ครับ
หูฟัง
นี่คือหูฟังครับผมหูฟังยี่ห้อ
อังกอร์
อังกอร์ครับ
รุ่นซอนะฮะ
SOAR ครับผม
อ่านว่าซอ
ถ้าเป็นครูเพนสีจะอ่านว่าโซเอครับแต่ถ้าเป็นของปกติเขาจะอ่านว่าซอนะครับ
ซอ
ถ้าเป็นผมผมจะเข้าใจถึงคลื่นดนตรีพื้นบ้านเราซอครับผม
ซอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> นั้นมันคือการขับร้องหรือเปล่าซอ <laughs> อ่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่ซออูซอดวง
เอ็นกออังคอ
อังคอ
ซอนะครับ
ซอครับคือเป็น
หูฟังอีกรุ่นหนึ่ง
หูฟังรุ่นของพี่ตูน
ครับผมปกติแล้วแต่ก่อนเราเคยใช้มาก่อน
คื อเราเล่าประวัติก่อนว่าเราเคยใช้ยี่ห้อ Encore เป็นของพี่ตูนเหมือนกัน
อังกอร์
อังกอร์เราผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรครับแล้วผมเป็นคนที่ได้ลองใช้แล้วเหมือนกึ่งว่าเราได้ฟรีเพราะว่าเราเสียแค่ค่าส่ง
อันนั้นคืออังกอร์รุ่นดอน
ดอนนะครับ แล้วมันปรับจูนผมชอบมากครับผมเลือกคือปกติผมไม่ค่อยใช้หูฟังมีราคาแล้วผมเป็นคนหูไม่ค่อย มีเสียงดีเหมือนคนอื่นอะคือหูผีอะเอาง่ายๆหูผี
หูฟังรุ่นนั้นน่ะมันจะมีจุดเด่นนะฮะรุ่นอันนี้หมายถึงรุ่นดอนนะรุ่นดอนมีจุดเด่นคือการใส่สบาย
อืม
ใส่สบายมากใช่ไหมใส่มาแนบหูแน่นดีและฟังได้นานเสียงมันเสียงกลางมันจะแห้งแห้งเบาๆบางๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเบสอะไรมาเต็มนะครับมันก็จะฟังได้นานฟังได้อรรถรส
ใช่ เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันเบาๆบางๆครับผม
ใช่สบายๆ
ใช่
แล้วทีนี้เขาออกลายใหม่มาตัวนี้ราคาย่อมเยากว่าตัวดอนอีกดอนรู้สึกว่าจะราคาปกตินะ 1,490 แล้วก็ช่วงนี้ก็มาขาย
โอ้
700-800 ช่วงลดก็400อะไรเงี้ยนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยเอื้อมถึงได้มากกว่าเดิมนะครับคือ399 บาทเท่านั้นเองหาซื้อได้ใน
เซเว่น
7-Eleven
ไม่ได้สนับสนุนนะแต่คือเราต้องพี่ผมด้วยความที่ผมชอบผมรู้ข่าวเงี้ยพี่ก็ตามหาให้ผมหลายเซเว่นมากเอาง่ายๆตั้งแต่ลำพูนมาถึงเชียงใหม่เขาตามหามาเสร็จแล้วเราก็ไม่คาดหวังละเพราะว่าเราก็ถอดใจไปแล้ว
ใช่ ถอดใจไปแล้วมันไม่เจอแล้ว
เรามาเจออยู่2อัน คือถ้าเจออันเดียวเนี่ยมีวันนี้มีตีกันตายครับพี่ชายกับน้องชาย
<laughs> เจอ2 อันนะครับ
เจอ 2อัน
แล้วก็เลยเหมา2มาเลย
เอา2มาเลยครับทุกคน
399 special นะครับผมขอจัดไฟ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา unbox กันเลยดีกว่าเนาะ
แกะเลยครับแกะเลย
เอาจริงๆ 399 เนี่ย โดดเด่นเป็นสง่ากว่าหูฟังอื่นที่อยู่เรียงกันนะครับ พวกอาซากงอาซากิ พวกอะไรที่อยู่ในเซเว่นน่ะ ตัวนี้คือกล่องเนี่ยแพ็กเกจออกมาก็แบบดูดีนะ
แค่
เนี่ยเห็นป่ะ
เอาจริงๆแค่รูปพี่ตูนนี่ก็กินก็คือหลักขายหลักร้อยอ่ะคุณก็คิดดูเองนะ
โอเคนะครับ
เอ้ยเราพูดถึงเรื่องผลงานนะครับเรื่องเสียงอะไรพวกนี้
ผลงานเนาะ
ใช่
ว่าเป็นศิลปินที่ชื่นชอบนะฮะ ส่วนเรื่องส่วนตัวจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อันนี้เราฟังกันมาตั้งแต่ก่อนแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะครับสำหรับพี่ตูนเนาะอ่ะมา
จะออกไปแต่ขอบฟ้าไม่ใช่ละ เดี๋ยว
อ่ะ โอ้โห มีดาบซามูไร
เราเฮ้ยพี่ค่อยๆแกะ
เอาเหรอ พี่ว่าแม่งอันนี้อันตรายวะ
ไม่อันเนี้ยคือ
พี่เห็นรู้
เลมเอา
พี่เห็นรู้ละพี่เห็นรู้ละพี่เห็นรู้ละ
เห็นรู้ใช่ไหมผมกลัวกล่องได้รับ
เห็นรู้แล้ว
เฮ้ยพี่ค่อยๆใจเย็น
ง่ายง่าย
คือใช่ไหมครับ
กล่องมันน่าเก็บเนาะ
เราซื้อของหลักพันหลักหมื่นมานะ <laughs> ไม่ปานี่ขนาดนี้เลย <laughs> บางอย่างนี่ดึงพรวดพลาดพรวดพลาดนะ
อันนี้แพ็กเกจมันดีนะครับก็ unbox ดีๆหน่อยนะกันนะครับ
ตื่น คือตื่นเต้นนะครับอันเก่าเราเคยใช้มันดี
อันนี้เห็นชัดเจนเนาะ ประมาณนี้ข้างหลังคืออะไรเอ่ยสเปคสเปิกอะไรนะฮะอยู่ในกระบะ
ก็
studio ที่ไม่มีการจัดแสงอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวเราอ่านให้กันแล้วกัน
เอาเหรอ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น อะไรเดี๋ยวอ่านให้นะครับ
สมุกสปิกนุกนิกวิดวิว
โอเคนะครับ Professional Sound Isolating เป็นหูฟัง In Ear ที่สามารถเก็บเสียงได้ นะครับแล้วก็เป็นหูฟังที่จะเป็นออกแนว Ear Monitor
Ear monitor
ก็คือใช้ฟังใช้ทำงานได้ นะครับเสียงจะเป็นเขาเรียกว่าเสียงสไตล์แฟลตนะครับไม่มีการปรุงแต่งมาก นะครับ
มาในรูปแบบ
มาดูพารามิเตอร์กันก่อนคุณดูนะฮะ frequency response เนี่ยเขาบอก20ถึง20กิโลเฮิรตซ์ก็คือ20ถึง20,000
20 ถึง 20
20ถึง 20,000มีคำอุปสรรคกิโล
อ๋อ
กิโลคือคูณ10ยกกำลังที่คุณท่องตอนม.4 ฟิสิกส์
กิโล10กำลัง3
10กำลัง3อันนี้20คูณ10กำลัง3เป็น เพิ่ม0 3ตัวเป็นหมื่น
เป็น 20
20,000 20ถึง 20,000 ก็ทั่วไปนะครับแล้วก็
20,000 20,000 20,000
rate power 1มิลลิวัตต์นะครับ max input power 3มิลลิวัตต์ พวกนี้คืออะไรไม่รู้นะฮะช่างมัน <laughs> แล้วก็มาดูที่สำคัญนะครับ impedance 16 โอห์มบวกลบ 15% 16 โอห์มบวกลบ 15% เนี่ยก็หมายความว่าขับได้ 16 โอห์มก็หูฟังทั่วไปใช้สมาร์ทโฟนเราขับได้ออกหมดสบายๆนะครับ
อืม
net weight 15 กรัมหมายถึงว่าน้ำหนักทั้งหมดของหูฟังเส้นเนี้ย15 กรัมหนักไหมก็เบาทั่วไปนะไม่มานั่งนับมานั่งวัดอะไรขนาดนั้นนะครับ length 1,200 บวกลบ 40 มิลลิเมตรนะครับ sensitivity อะไรเราต้องดูนะครับ 95 บวกลบ 4 เดซิเบล 1 กิโลเฮิรตซ์95 เนี่ยตัวเลขปกติ sensitivity เนี่ยมันจะต้องควรจะถึง 100 ถึง 110 นะถึงจะบอกว่าเร่งนิดเดียวแล้วดังคุณเคยเห็นไหมหูฟังบางตัวเร่งต้องเร่งเยอะหน่อยถึงจะดังอ่ะ
อื
คือถ้าสมมุติว่าเลขมันเยอะเลขนิดเดียวดัง เลขเกิน100อ่ะแสดงว่าตัวเนี้ยเลข 95 เนี่ยอาจจะต้องเร่งสักประมาณ
เบาๆ
60% ถึงมันถึงจะดังถึงระดับหูฟังตัวอื่น 50% อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ถือว่าขับไม่ยากนะ ถือว่ายังดังได้อยู่ การที่หูฟังมี sensitivity ที่มันความไวต่ำอย่างเงี้ย มันต้องใช้กำลังขับนิดนึงในการที่จะขับมันออกมาแต่ข้อดีของมันก็คือ ตัวเบสตัวเสียงเนื้ออะไรที่มันจะขับพลังออกมาเนี่ย มันจะแน่นนะครับเดี๋ยวเราลองฟังอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ เอ้าหูฟังตัวนี้มีไมโครโฟนด้วย เฮ้ย น่าสนใจนะ ฟังตัวนี้มีไมโครโฟนด้วยนะฮะ ไม sensitivity frequency อะไรก็ประมาณนั้นเรื่องของมันไปนะครับ
เฮ้ย
แต่เรามาลองดูว่า
แล้วสีเป็นสีอะไร
connector อ่ะขอดู connector นะครับ ก็คือตัวเสียบแจ็คอะเป็นแจ็คขนาด
3.5
3.5 ก็ทั่วไป
แต่สีนะพี่ Golden Plate with Black Ring
Golden Plate with Black Ring นะครับ ก็เป็น plate ทองนะครับ กับวงดำ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นลักษณะแบบยังไงเนาะ
อ่ะแกะ
คือไอ ตัวนี้เตือนก่อนนะครับ คนที่ซื้อ iPhone นะ หาไอตัวอะแดปเตอร์มาเสียบนะ <laughs> เพราะคุณไม่มีรู 3.5 นะครับ iPhone นะ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบใช้สายนะครับผม
เอา iPhone 5ผมเสียบได้ไหมครับ
ได้เหรอ จีนเปล่า
<laughs>
อ๋อมันก็ผลิตจีนนี่หว่า อ๋อ โอเค มา ตัวนี้น่าจะแกะเฮ้ยสไลด์ออกมาเงี้ย รุ่นแล้วมีอะไรนะ รุ่นแล้วมีแถมกล้องส่องทางไกลใช่ไหม รุ่นนี้ไม่น่ามีอะไร
มีแถมที่ตั้งมีกล้องส่องมีอะไรก็ไม่รู้
เออ อันนี้มีอะไรไม่รู้นะครับ อ่ะเขาเขียนไว้ ตอนนี้คุณอ่านเห็นว่าเนี่ยในกล้องเนี่ย ไม่น่าเห็นนะลุยเห็นวะเนี่ยฮะกระบะสตูดิโอนะฮะ
อ่านดู
อ่านว่า
อ่านให้เขาฟังเถอะพี่
<laughs> โอ้โหไม่อ่านยังไม่ค่อยจะเห็นเลย
<laughs> มา
We believe
เราหวังเราเชื่อแปลว่าอะไรวะ
เราเชื่อ the power of voice
นี่
เราเชื่อในพลังของเสียงนะแสดงว่าเสียงดีตัวนี้เน้นเสียงนะครับ เรามาดูการเปิดออกมาเลยนะครับผม
โอ้
โอ้แพ็กเกจดีนะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ
นะครับ
กระบะสตูดิโอ
การ จัดแสงของเราก็ดีจริงๆครับผม
โอ้ยเหมือนเปิดอะไรเนี่ย เอ้ย ดูมีราคานะ ใช้ได้เลย
จริงๆอ่ะผมว่ามันสวยกว่าที่กล้องเราเห็นนะคือเราจัดแสงไม่สวยเอง
คุณ อันนี้ 399 บาทนะครับ คุณดูรีวิวหูฟังตัว Final Audio ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะฮะ ว่าแพ็กเกจมันเป็นยังไงนะ <laughs> เออ อันนั้นตัว 700
โอ้สวยว่ะ
ใช้ได้นะ อ่ะ โอเค แล้วในนี้มีอะไรเอ่ย อุ้ย
เดี๋ยวผมถือให้
อะไรวะ เฮ้ย มีแค่เนี้ย <laughs> มีแค่นั้นแหละ
อันนี้เหมือนเป็น บอกครับว่า
บอกว่า
ไลฟ์สไตล์ของการใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็มีพี่ตูนเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเหมือนตอนคอนเสิร์ตที่เราชอบเรียกช่วงหนึ่งๆว่า encore คือมันจบไปแล้วนะแต่ไม่พอเราเรียกร้องที่จะ
เอาอีก
แบบอยากทำอีกอยากได้ยินอีกพาฉันไปอีกเล่นให้ฉันฟังอีกอยากสนุกอีกอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเรื่อยๆอะครับ
อ๋อ
ยังไม่อยากจบ
แล้วก็นี้มีใบ เป็นใบสเปคครับผมมาให้เนาะว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คำเตือน คู่มือแหละ หรือภาษาเมืองเรียกว่า
ปักกระตือน
โอเค เขาบอกข้อควรระวังนะฮะ การใช้ชุดหูฟังจะจำกัดความสามารถของคุณ ตกคำว่าความด้วยวะ จะใครแม่ง quality control วะ จะจำกัดสามารถของคุณในการได้ยินเสียงโดยรอบไม่ว่าจะระดับเสียงใดกรุณาใช้ความระมัดระวังในการใช้ชุดหูฟังก็คือเป็นหูฟัง in-ear เนาะมันจะจำกัดความสามารถนะครับคำเตือนก็คือ อย่าทำชุดหูฟังโดนเปลวไฟตกพื้นนั่งทับหรือโดนน้ำไม่กันน้ำนะครับตัวนี้
เป็น
ระวังนิดนึงเนาะตรงนี้มี control talk ด้วยนะเห็นไหมหูฟังมี control talk ให้คุณนะครับ
ไม่เห็นครับ ขนาด ไม่ผ่านกล้องยังไม่เห็นเลยครับ <laughs> ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้
อ่ะโอเค เราจะมาแกะกันแล้วนะครับผมวันนี้เรามี player ในการเล่นเพลงมาด้วย แล้วก็มีเพลงพี่ตูนในการฟังด้วยนะครับอ่ะแกะออกมาข้างหลังมันก็มีประมาณนี้ ซึ่งห้อยตกไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับผม นี่โอเค มาตัวจุกหูฟังเป็นลักษณะของ ear monitor อย่างที่ผมบอกเนาะ
ผมถือให้ไหมแล้วคุณแกะมา
แม่งโคตรยากเลยว่ะ
สถานที่เราก็ตอนนี้ก็เหมือนปลากระป๋องไว้ทุกทีนะครับ
เพราะเราตัวใหญ่อะพอ
ไม่พี่รถมันเล็กพี่
รถเล็กเนาะ
เดี๋ยวรอผมเรียนจบก่อนนะครับผม
ออกรถใหม่เลยรถ
อ๋อไม่ครับ
บรรทุก
ไม่ครับก็ตอนเรียนไม่จบขับกระบะครับพอเรียนจบขับซาเล้ง
สุดยอด
ยอดจริงๆครับ
อ่ะอันนี้เราจะต้องมีการทำลายกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนว่าเราต้องแหวกมันออกมาอย่างนี้โอเค
โยนทิ้งไปเอาไม่ใช่วางดีๆวางดีๆ
เก็บก่อนนะฮะ เพราะเวลาการเคลมมันมีเคลมปะวะ399เคลมได้วะ
399คุณคิดว่าเป็นหูฟังที่เราเคยรีวิวไปกับอาจารย์สีเขียวใช่ไหม
อาจารย์อะไรวะ
อาจารย์
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ลืมชื่อขึ้นมาเลย
อ่ะอันนี้มีจุกหูฟังแถมมาให้อีกไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะครับ ส่วนไซส์กลางติดมากับตัวหูฟัง ซึ่งเป็นจุกยางนะครับ ซึ่งบูบีแล้วตอนนี้ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
อาจารย์อภิชื่ออะไรนะ
อ๋อจันดีมมานะ
อาจารย์ดีม
โอเคจันดีมนะฮะใครอยากไปรีวิวหูฟังกับจันดีมก็เดี๋ยวรอหูฟังตัวอื่นนะครับผมตอนนี้ รีวิวกับจันทันไปก่อนนะ <laughs> โอเค หุยนี่ครับหัวแจ็คผมจะให้คุณดูนี่เขามีตัวหุ้มมาให้ด้วยนะครับใส่ใจนะ
โอ้ถุงย่าง
ไม่ใช่แจ็คเป็นแบบแจ็คแบบกึ่งงอกึ่งตรงข้อดีคือกันกระชากเวลาใส่กระเป๋าใช่ไหมกระเป๋ากางเกงเนาะ ทีนี้ ear monitor นะครับ
สายครับสายเป็นสายลมเป็นยังไง
สภาพสายเป็นยาง
ตรงนี้
ส่วนตรงไอเนี้ยสายตรงเนี่ยสายเดียวเนี่ยเป็นสายถักผ้า นะครับแต่ split ออกมาเป็นยางอันนี้เหมือนรุ่นดอนเหมือนกัน
มัน ใช่
เป็นลักษณะเดียวกันเลย
มันให้ความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีนะ
ใช่เฮ้ยงานเชลเฟสเพจ ผมว่าขึ้นหลักพันได้เลยนะตรงเนี้ย ดูดิ มันสวยนะ ขึ้นหลักพันได้เลยนะครับ
เก็บรายละเอียดข้างในให้ดีนะ
ข้างในเป็นสีทองใช่ไหมที่เขาบอกนะครับเป็นริงเป็นอะไรนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ใสมองไปดูเท่นะ ใส่ ear monitor เดินเท่
อ๋อคล้องหูด้วยครับ
มันทำทรงคล้องหูมาอยู่แล้ว คนอาจจะไม่ได้ใส่คล้องหูอาจจะไม่ชินนะฮะแต่ผมก็ใส่จนชินแล้ว ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชินละ นี่ผมมี player ซึ่งแม่งแบตจะหมด
โซนี่ Walkman นะครับในตำนาน
แบตจะหมดใส่ไม่ได้ละ
คือมันฉุกเฉินจริงๆครับทุกคน
ใส่ในนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองฟังนะฮะเราต้องฟังจากไฟล์ที่ดีที่สุดนะครับ
ก็คือไฟล์ YouTube
ก็คือ
144
ไฟล์ของคือเป็นหูฟังมอนิเตอร์เนี่ย ผมจะใช้เพลงของX Japan ในการทดสอบนะครับผม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันไฟล์มันโอเคนะ
ไม่ เสียงอะไรพวกนี้ล่ะ
ใช่นะฮะ เพลงEndless Rain นะครับผม ตอนนี้เล่นมาได้สักพักแล้ว เฮ้ย
อ่ะ skip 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 skip
นี่คือระดับเสียงที่เปิดนะฮะเพื่อให้ได้ยินปกติเนี่ย ประมาณนี้เลยนะ
80%เลยนะเมื่อกี้อาคิด
เกือบ 70%
เนี่ย70% เพราะปกติมันจะอยู่ประมาณ50-60เนาะแต่มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันเพิ่มได้
ความจริงเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรา burn ไป
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตฟังแป๊บอ่ะโอเค คุณลองฟังเพลงของคุณดูนะฮะผมฟังเรียบร้อยละแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน
ฟัง
ใส่หูฟังของหูเป็นใช่ไหม
ยังไง
เอาเสียบไปอย่างนี้ก่อน อ่ะ ห้อยไปก่อน โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป
โอเคพี่
ฟังรู้เรื่อง
พอประมาณนิดๆหน่อยๆ
โอเค เป็นไงบ้างครับระดับเรื่องเสียง
เอางี้แล้วกันเนาะเราด้วยความที่ผมเป็นผู้ไม่รู้
ครับผม
สำหรับผมพูดเรื่อยๆผมนะ
<laughs>
คือเมื่อกี้ผมได้ลองฟังหูฟังที่ พี่ตาได้รีวิวไปครั้งก่อนเนาะ
ครับผม
คือผมเทียบกันแบบนี้แล้วกันว่าตัวของ ENCORE เนี่ยตัวนี้นะ
ครับผม
คือมันจะหนึ่งเลยมันไม่ละเอียดเท่าคือถามว่า399กับได้แบบเนี้ยผมว่าสมราคา อาจจะดีออกด้วยซ้ำคือราคาหลักร้อย
ครับ
แต่จะไปหวังที่มันแพงเกินก็คงไม่ได้เนาะเสียงไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ไม่ค่อยกว้างแล้วจะหนักๆหน่วงๆหน่อย
เสียงมันจะแบบชนชนปนปนๆกันนิดๆ
ใช่ปนๆแต่คือผมต้องบอกว่าผมว่าถ้าเราฟังไปนานๆแล้วทำให้
แต่ว่ามันแยกชัดนะ แยกชัดนะ
burn อีกนิดแต่ผมว่าจะสนุก
ใช่ อันนี้กำลังจะบอกเลยนะฮะ ผมว่าถ้ามันเก็บเนี่ย ตอนนี้เพิ่งแกะเลยนะ
ใช่เพิ่งแกะ
ต้องวิ่งอีกสักประมาณ 20-30 ชั่วโมงนะครับ มันจะเก็บส่วนให้มันเป็นกระชับรูปทรงอ่ะเหมือนเหลาอ่ะ
แล้ว ผมว่ามันจะฟัง สนุกขึ้น
อันนี้ฟังสนุก ฟังสนุก
ใช่ผมคือ มันผมว่าถ้าฟังแบบแนวหนักๆเนี่ยผมว่าสนุกเลยนะมันเลยนะ
เบสมันใหญ่ Impact มี แต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
ใช่ ไม่เยอะมากไม่กันราคาเนี่ยแต่คือโอเคครับแล้วก็
ครับผม
พูดถึงความสวยงามเนี่ย10 เต็ม 10จริง
เท่เลย
มันสวยจริงแล้วก็รูปลักษณ์อะไรต่างๆสวย
ใช่
เดี๋ยวลอง burn อีกนิดถือว่าใช้ได้ครับ
burn แล้วโอเคเลยเสียงร้องชัดเจนนะฮะมีติดหวานนิดๆด้วย
มีไมค์แถมมาด้วยคุณ
โอ้โหมีไมค์คุ้ม
เอออันนี้มีปะ
นะครับตัวนี้ต่างจาก ENCORE Dawn เลยนะ ไอ้ Dawn เนี่ยมันฟังนานนะครับแต่ไอ้ตัวนี้มันก็ผมว่ามันฟังนานได้ไม่เท่าแต่ว่ามันใช้ทำงานได้ในการมอนิเตอร์เสียงแบบว่าที่คุณจะต้องไปทำงานจริงจังอะไรพวกเนี้ยคุณใช้ไอ้ตัวนี้ได้
อ่า ใช่
เนาะแล้วก็ทีนี้เวลาฟังตัวนี้นะครับการสวมใส่คุณใส่สบายไหม
ผมชอบนะผมชอบเป็นอันนี้นะคล้องหูนะผมชอบ
อ่ะข้องหูแบบนี้บางคนว่าใส่ยากนะแต่ผมว่าตัวนี้มันเข้ารูปดีนะ
ใช่
เขาน่าจะแบบ
คือขนาด
research กับคนไทยมาแล้วแหละ
เราใส่แว่นนะเหมือนจะใส่ยากนะผมใส่ครั้งแรกเนี่ยคือเข้าเลย แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือน in-ear
ใช่ อยู่ด้านไหนคุณก็ดูเนาะ LR ไอหูฟัง คล้องหูอะมันจะ fix มาแล้วแหละ LR ด้านไหนอะเนาะ
แล้วก็คือผมอะติดนิสัยอย่างหนึ่งคือผมเวลาใส่ in-ear ผมจะชอบไม่ใส่เข้าไปสุดบางทีไม่เข้าไปในหูเนี่ยเอาแค่วางประกบอะบางรุ่นหรือไงแต่พอมีตัวเนี้ยผมว่ามันเหมาะตัวนี้เพราะว่าอะไรวะเพราะบางทีเราใส่เข้าไปเราไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยแม่ด่าเลย
ครับ เอาตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับมีขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยฮะ
ไฟนะครับไฟแช็ก
ไฟฉายครับผม
ไฟฉายนะครับผม
ตัวนี้มันจะมีไอตัวของเห็นไหมเนี่ย <laughs> Control Talk มาให้ด้วยนะครับ Control Talk เนาะ กดหยุด ลดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หยุดเพลง Play Pause อะไรนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทุกระบบแหละนะเขาไม่ได้บอกมาว่ามัน
อืม
iOS หรือว่า Android อะไรนะน่าจะได้ทุกระบบแล้วเนาะ
อืม
บวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวนี้ก็ ลองกดดูเนี่ยผมว่างานมันดีกว่า ENCORE Dawn นะ
อืม
Dawn
โอ้ดอน
<laughs>
อย่าผมไม่เคยใช้ครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือน
เดี๋ยวกดไปเดี๋ยวพัง
ใช่แล้วมันเหมือนบีบของปะแปะปะแปะ
เออ
เออก็เลยไม่ใช้มันไปใช้กับโทรศัพท์ แต่ความสวยงามตัวนี้กินขาดนะ
ใช่ใช่
ตัวนี้กินขาดจริง
แต่สายเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทนนะดูท่าจะทนนะครับ
ๆผมชอบตรงสายถักอะไรอย่างนะ
แต่ไอ้สายตรงเนี้ยผมว่าน่าจะแข็งได้นะแล้วดูตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดอ่อนนะครับมันจะมีจุดข้อต่อระหว่าง ไอ้ตรงที่เขาทำงอมาเนี่ยเขาจะใช้เหมือนพลาสติกคุณลองจับดู
อืม มันเหมือนเป็นงานชิ้นเดียวที่แรกผมคิดว่ามันจะหนาขึ้นแบบชัดเจน
มันจะเป็นเหมือนมีพลาสติกอะไรมาหุ้มอีกที
มาหุ้มอีกทีหนึ่ง
เพื่อให้มันโค้งรูปเป็นการงอสังเกตเห็นไหม
แต่
เพื่อให้มันงอได้เนี่ยแต่ว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดอ่อนเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยไอ้ตรงข้อต่อตรงเนี้ยมันจะทำให้สายเนี่ยมันถูกกัดแล้วมันจะเห็นสายไฟข้างในโผล่ขึ้นมา อันเนี้ยเป็นกับหูฟังทุกแบบแหละที่มันเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวรับแจ็คพอตตรงนี้ไว้ได้เลย
ก็อนาคตเราอาจจะมีการ ไออาจจะได้เคลือบอะไรพวกนี้ก็ได้ถ้า
ที่เครื่องไอ้นั่นสายไฟเทปพันสายไฟ
แต่ คือสำหรับผมผมว่าเอาไว้เป็นสำรองในราคา399ไม่คีริวคีเหล่ครับ
ไม่คิริวคิเลแล้วก็ใช้ทำงานจริงได้เลยนะฟังจากโทนเสียงเนี่ยมอนิเตอร์ชัดเจนนะครับ
อ่า ได้ได้ได้
มอนิเตอร์ชัดเจนอาจจะต้องเร่งนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
ใช่ เฮ้ย คือเอาจริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยว่าบางคนฟัง หนักเมื่อกี้พี่ผมลองแล้วผมใช้แค่50%ผมรู้สึกว่า ยังรู้สึกดังไปเลย
ดัง
ด้วยความที่เอาเนี่ยผมเป็นคนชอบฟังเพลงไม่ได้หนักมากอย่างพี่เมื่อกี้คือคนทั่วไปเขาจะฟังดังๆหน่อยเนาะผมรู้สึกว่ามัน
พี่เปิดให้มันขับออกไงให้มันขับออกหมด
ถูกคือแล้วผมก็ได้ยินแบบคือมันจะได้ยินถึงตรงเนี้ยแต่ผมเป็นคนไม่ชอบเพลงจะดังอะไรมากมายอันนี้คือความแตกต่างอย่างสองคนอย่างชัดเจนเนาะเฮ้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องใช้เยอะมันก็ดังได้ก็โอเค แล้วเล่นก็โอเค แต่เดี๋ยวคือเมื่อกี้ได้ลองฟังไม่กี่เพลงแต่ผมว่าถ้าไปฟังเพลงร็อกเพลงอารมณ์แบบพี่ตูนเงี้ยเพลงตุ๊บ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 ยาพิษคายเนี่ยผมว่า มัน
โทนมอนิเตอร์ก็คือสไตล์แนวมอนิเตอร์ครับมันจะมาเท่าๆกันไม่มีด้านใด เด่นโดดเด่นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเสียงส่วนเสียงร้องเสียงอะไรแยกออกจากชิ้นดนตรีชัดเจนแต่ในตามระดับราคานะครับ Impact อะไรก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ
เอางี้ดีกว่าครับเก็บไว้เป็นของสะสมครับเพราะอย่างน้อย เอา
ใครจะซื้อต่อ
ขอไฟแช็ก
มีไหม
ไม่ขายพี่
อ๋อไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
โอเคเนี่ยแค่เก็บกล่องไว้ก็สวยแล้วเนาะ
ใช่
ดูดีนะฮะ โอเควันนี้เราสองคนนะฮะ
ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
ครับกับกระบะสตูดิโอเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ก็ลงกระบะมาแล้วนะฮะก็มาอัปเดตให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะ ตอนแรกคือแบบว่ากะว่าจะตัดคลิปแล้วก็ลงไปเลย นะแต่ว่าก็มันยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยนะทำให้ได้ burn ไอ้เจ้าตัวซอนี่นะฮะ ก็ burn ได้อยู่มาประมาณ ผมว่าประมาณ10ชั่วโมงนะ โดยรวมๆแล้วน่าจะได้ถึงประมาณ10ชั่วโมง ด้วยเพลงที่หลากหลายสไตล์ส่วนมากจะเป็นพวกร็อกป๊อปร็อกเป็นส่วนมาก นะครับ ก็เอาจริงๆก็รู้สึกว่า ดีขึ้นเยอะนะครับ10ชั่วโมงรู้สึกกระชับแล้วก็เข้ารูปเข้าร่างได้ค่อนข้างดีนะ ผมค่อนข้างที่จะสบประมาท ตัวนี้ไปพอสมควรเหมือนกันตอนแรกนะ นี่แล้วตอนนี้เอามาใส่ใช้ทำงานเลยนะครับ แล้วก็ยัง burn อยู่ด้วยได้ยินเสียงว่า <laughs> ยัง burn อยู่นะครับ ก็ เอามาใส่ใช้ทำงานได้เลยวันนี้ อัดเพลงด้วยอัดกีตาร์นะครับ ปกติเวลาอัดกีตาร์เนี่ยผมจะใช้ เวลาฟังเพลงนะฟัง backing track เนี่ย ก็จะใช้หูฟังไม่เป็นครอบหูก็เป็นพวก earbud นะครับเพราะว่า เวลาทำงานมันง่าย มันไม่อึดอัดนะฮะแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเนาะเวลา earbud เราเปิดดังเกินไปเงี้ย บางทีไอ้พวกเสียง metronome อะไรมันก็จะเข้ามาอยู่ในเพลงด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามันมีเพลงอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมันกลบนะแต่พอเวลามันจบเพลงมันเงียบไปแล้วมันจะมีเสียง metronome แทรกเข้ามาตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรเงี้ย ก็มีให้เห็นแต่ว่า พอมาเป็น in-ear เนี่ยอาจจะช่วยให้เรื่องนั้นดีขึ้นได้บ้างเนาะปกติไม่ใส่ in-ear เพราะว่ามันอึดอัดนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกเนาะมันค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้เลยอะมัน ใส่สบายนะครับเหมือนดอนอะดอนก็ใส่สบายนะซอก็ ใส่สบายเหมือนกันถึงแม้จะเป็น in-ear ที่มีการใส่แบบคล้องหูแบบแนบนะ แต่มันก็ใส่สบายโดยการออกแบบของรูปทรง body มันอะ ที่มันเล็กนะครับแล้วก็ ไอตัวของจุกหูฟังมันเนี่ยก็ออกแบบมาได้เข้าฟิตค่อนข้างดีเนาะ อันนี้สรุปอีกรอบเพลงที่แนวเพลงแล้วกันเมื่อคราวก่อนยังไม่ได้พูดนะครับ แนวเพลงก็ฟังใช้เพลงพี่ตูนในการ burn ด้วยนะครับ ไอตัวเนี้ยปรากฏว่าเบสดีนะคือ ชอบมากเลยเรื่องของเบสนะผมชอบ เบสตัวนี้มากในหูฟังที่ราคา budget เนี่ยโดยส่วนมากนะ ที่ไม่เกิน500เนี่ยนะครับ ต่ำกว่า500เนี่ยหายากนะเบสจะดีไอเบสหนักเบสใหญ่มันมีอยู่ละแต่คำว่าเบสดีก็คือเบสไม่ล้นไม่บวมเบอร์เบสเป็นรูปทรงชัดเจนและ Impact มี ตัวนี้ Impact ตอนแรกบอกว่าอาจจะไม่ค่อยสวยแต่หลังจาก burn ได้สัก ประมาณร่วมเกือบ10ชั่วโมงเนี่ยต้องกลับคำพูดนะฮะ Impact ใช้ได้ Impact ใช้ได้ดีเลยนะครับ Impact ใช้ได้ดีเลยและเหมาะนะครับในการเอาไปเล่นเกมด้วย เล่นเกมดูหนังนะลองใช้ดูแล้วนะครับบอกแล้วฟังสนุกฟังมันนะครับ บึมบั่มบึมบั่มนะครับอาจจะมี ในเรื่องของการ boost เสียงเบสขึ้นมานะครับตัวนี้เนาะ จากอย่างอื่นที่มันแฟลตอย่างเงี้ยเพื่อมอนิเตอร์แต่ตัวนี้ เหมือนกับว่า boost เสียงเบสเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการฟังดนตรีสดนะครับก็เป็นไลฟ์อะไรพวกนี้ก็เอามาลองฟังดูนะเฮ้ยใช้ได้ เพราะการที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะแจกแจงรายละเอียดอะไรชัดเจนนะครับแต่อาจจะไม่ได้ มิติแบบ ห่างหรือว่าเวทีอะไรนั่นนะตัวนี้ มันค่อนข้างจะเวทีเสียงปานกลางแหละ นะครับมันจะค่อยชิดๆกันหน่อยค่อนไปทางชิดด้วยแต่การแยกดนตรีเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ ตำแหน่งอาจจะยังไม่ค่อย เป๊ะเท่าไหร่แต่แยกชัดเจนไม่ตีกันไม่กลบกันนะ ใช้ได้เลยนะครับเราฟังสดมันเสียงมัน ด้วยการที่มัน boost ย่านต่ำนะมานิดนิดนึงอะแต่มันไม่ได้ท่วมนะ มี Impact มีอะไรเงี้ยการฟังสดเนี่ยมันเหมือนฟังในสถานที่จริงอะ อันนี้ฟังสนุกนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมเหมือนกัน ทิศทางอะไรแยกได้ชัดเจนนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้บอก range เราว่ามันใกล้ไกลอะไรมากด้วยความที่ stage มันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ก็พอใช้ได้แล้วกันนะครับ แต่ว่าการเอาไปดูหนังอะไรเงี้ย สนุกสนุก เพราะว่ามันมี Impact กระเทือนอะไรเนี่ย ชัดเจนนะครับ แล้วก็เสียงพูดเสียงอะไรเงี้ยก็ชัด นะ ไม่ได้อึมครึมนะฮะไม่ได้ไปกลบไม่ได้ ซ้อนทับกันอันเนี้ย ถือเป็นข้อดี มาก ๆ เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลองเอาไป burn กับตัวนี้ เอาหูฟังตัวนี้ไป burn มานะครับ ก็คือเรื่องของการใช้เพลงลูกทุ่งนะฮะเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย นะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะบอกเสมอนะว่าหูฟังที่เข้ากับไอ้พวกเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตได้ดีเนี่ย มันจะเป็นหูฟัง Sennheiser นะครับ คือไม่รู้จูนเสียงมายังไงนะ แต่ว่าคือ โอ้โห สุดตลอดโดนตลอดนะครับ เรื่องเพลงลูกทุ่ง เรื่องเพลงเพื่อชีวิตนี่ Sennheiser เจ้าพ่อเลยนะครับ คือผมก็ลองสังเกตดูละ มันนุ่มนะฮะ เพราะมันนุ่มนี่แหละ นะ ซึ่งตัวนี้เบสนุ่ม เบสนุ่มเหมือน Sennheiser เลยนะครับ แต่ไม่ได้ลักษณะ แบบ Sennheiser นะ อย่างที่ตัวนี้มันจะมี Impact กระแทก กว่า Sennheiser นะครับ Sennheiser เนี่ยเบสนุ่ม Impact มีในระดับพอดีพอดี ซึ่งเหมาะสมมากนะครับในการฟังเพลงลูกทุ่งแล้วแบบเพราะฟังเพลงเพื่อชีวิตสนุกอะไรเงี้ย ประมาณนี้จังหวะมันได้กับโทนนั้นพอดีครับ ซึ่งตัวนี้ก็มี Impact แล้วก็เบสมันก็นุ่มด้วยเหมือนกันเนาะก็เลยทำให้ฟังเพลงลูกทุ่งเพลงมีจังหวะเพลงเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยสนุกนะฮะก็เป็น อีกแนวหนึ่งที่หูฟังตัวนี้สามารถทำได้ดีนะครับ แล้วก็เอาไปฟังพวก audiophile มาด้วยนะครับ อย่างพวกเพลงแจ๊สเพลงร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ใช้ได้นะ แล้วการที่มันเป็นหูฟังมอนิเตอร์ มันแจกแจงรายละเอียดพวกนี้ชัดเจนนะครับ ไม่บาดหูด้วยนะครับ ด้วยความที่มันไม่ได้boost แหลมมามากมายนะครับ เป็นมอนิเตอร์ แฟลตที่เสียงแหลมไม่บาดหู แล้วก็ ฟังเพลง City Pop นะฮะ City Pop ก็อย่างที่รู้ๆกันนะ มันก็จะมีพวก ดนตรีอะไร ยิบย่อยอะไรเงี้ย พวกรายละเอียดมากมายนะครับ micro detail เยอะนะ พวก City Pop เนี่ย ตัวนี้เก็บได้ค่อนข้างละเอียด เอ้ย เกินราคานะครับ เกินราคานะ ตัวนี้ น่าสนใจในการมีไว้ใช้นะครับ มีไว้จะเป็น หลักหรือว่าเป็นเสริมอะไรก็ช่างนะฮะ เอามาสำรองอะไรก็คุ้มค่านะครับ ใช้ทำงานได้ด้วย แล้วผมก็ใช้ทำงานจริงเลย ใช้อัดเพลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ให้สรุปให้นะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวสัก 30 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันอาจจะดีกว่านี้ ตอนนี้ก็กำลัง burn ต่อไปเรื่อยๆเนาะมันต้อง burn ต่อแหละไอ้ กล่องนี้ก็สวยดีเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะ จบคลิป บ๊ายบาย